นักลงทุนเทน้ำหนักมากกว่า 90% ในการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยในการประชุมสัปดาห์หน้าหลังการเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อ ล่าสุด Fed Watch 2 ของ CME Group บ่งชี้ว่านักลงทุนให้น้ำหนัก 95% ที่เฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับ 5.25-5.50% ในการประชุมวันที่ 19-20 กันยายนนี้ และให้น้ำหนักเพียง 5% ที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.25% สู่ระดับ 5.50-5.75% กระทรวงแรงงานสหรัฐเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ CPI ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อจากการใช้จ่ายของผู้บริโภคประจำเดือนสิงหาคมในวันนี้ ทั้งดัชนี CPI ทั่วไป ซึ่งรวมหมวดอาหารและพลังงานปรับตัวขึ้น 3.7% ในเดือนสิงหาคมเมื่อเทียบรายปี สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ 3.6% เมื่อเทียบรายเดือนดัชนี CPI ทั่วไปปรับตัวขึ้น 0.6% ในเดือนสิงหาคม สอดคล้องกับตัวเลขคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ ส่วนดัชนี CPI พื้นฐานหรือ Core CPI ซึ่งไม่นับรวมหมวดอาหารและพลังงาน ปรับตัวขึ้น 4.3% ในเดือนสิงหาคมเมื่อเทียบรายปี เมื่อเทียบรายเดือนดัชนี CPI พื้นฐานปรับตัวขึ้น 0.3% ในเดือนสิงหาคม สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ไว้ที่ระดับ 0.2%